เพื่อเป็นการเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมระหว่างพื้นที่ชั้นนอกและชั้นในของกรุงเทพ และช่วยบรรเทาปริมาณการจราจรของสะพานพระราม 9 การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม พร้อมเปิดใช้งานสะพานทศมราชัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งท่านผู้ใช้ทางพิเศษสามารถใช้สะพานทศมราชัน ช่วงบางโคล่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสุขสวัสดิ์ได้ ในเส้นทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ทิศทางขาเข้ากรุงเทพมหานคร ท่านสามารถใช้ทางขึ้นที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสุขสวัสดิ์ช่องที่ 1-3 วิ่งข้ามสะพานทศมราชัน แล้วเชื่อมต่อเข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าบางนาดินแดง หรือทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าแจ้งวัฒนะและถนนพระราม 9 2. ทิศทางขาออกกรุงเทพมหานคร ท่านที่มาจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร หรือทางพิเศษศรีรัตน์สามารถผ่านจุดเชื่อมต่อสะพานทศมราชันได้ ที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่แล้วลงที่ทางลงด่านสุขสวัสดิ์เชื่อมต่อไปยังถนนประชาอุทิศ และถนนสุขสวัสดิ์เพื่อไปยังถนนพระราม 2 ต่อไป โดยมีอัตราค่าผ่านทางคือ รถ 4 ล้อ 50 บาท รถ 6-10 ล้อ 75 บาท รถมากกว่า 10 ล้อ 110 บาท สำหรับโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ทั้งโครงการคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการประมาณปลายปี 2568 ติดตามข้อมูลข่าวสารของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ที่แอปพลิเคชัน Exact Portal หรือศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exact Call Center 1543 ตลอด 24 ชั่วโมง